สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะวันนี้ค่อนข้างจะจริงจังมาเลยนะครับผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การรับงานแบบมั่วๆนะครับแต่นี่เป็นการไต่ระดับอย่างมีชั้นเชิงครับผมนี่เป็นไงเรื่องที่แอดจะพูดนะฮะแอดกำลังจะพูดถึงน้องของเรานั่นแหละต้าวลิสนะฮะบอกเลยว่าเรื่องนี้เดือดแน่นอนนะครับลองมาฟังแอดเมาส์กันดูนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับชาวต่างชาติเนี่ยก็มักจะมองว่าซีรีส์เรื่อง The White Lotus เนี่ยก็เป็นแค่ซีรีส์ดังเรื่องหนึ่งในอเมริกานะฮะซึ่งแอดบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับซีรีส์นี้แหละคือสนามคัดคนที่มีคุณภาพจริงๆนะฮะบอกเลยว่าลิซ่านั้นผ่าน The White Lotus มาได้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับแอดกำลังจะพูดถึงการเปลี่ยนผ่านจาก The White Lotus นะครับไปที่ Extraction Tigo นั่นเองนะครับบอกเลยว่ามันเกิดเอฟเฟกต์นะครับหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยเล่น The White Lotus ไปแล้วนะครับถามว่ามันเกิดเอฟเฟกต์อะไรบ้างเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังกันนะครับบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะครับในมุมมองของคนทั่วๆไปเนาะทั่วโลกแล้วกันนะครับที่มีต่อลิซ่าก่อนที่ลิซ่าจะเริ่มเล่น The White Lotus เนี่ยหนึ่งเลยน้องเป็น Global Icon เนาะเป็นคนที่แบบอื้อฮือโด่งดังระดับโลกอะไรแบบนี้นะครับอีกอย่างที่มองกันก็คือเป็นแบบแฟชั่นไอคอนชั้นนำเนาะแล้วก็เป็นแบบเซเลบริตี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือมุมมองที่คนมองน้องนะครับนะก็พูดไปถึงการเป็นศิลปินด้วยอะไรด้วยนะฮะก็มัดรวมกันไปเนาะแต่ว่าหลังจากเล่น The White Lotus ไปแล้วเนี่ยน้องกลายเป็นคนที่ต้องพูดว่าเล่นจริงของจริงบทจริงเพราะน้องเล่นจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นอีกคนที่สามารถอยู่ในกองถ่ายได้แบบชิลๆเนียนๆแล้วก็มีแต่คนรักใคร่ด้วยรวมไปถึงเป็นคนที่ผู้กำกับเนี่ยกล้าเรียกตัวมาแสดงมาเล่นแบบจริงจังอะไรแบบนี้นะนี่คือจุดเปลี่ยนหลังจากที่น้องเล่น The White Lotus ไปนะครับทีนี้ต้องบอกว่า Extraction Tigo เนี่ยถามว่ามันเป็นการก้าวแบบก้าวใหญ่ไหมแอดมองว่าเป็นการก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าการขยับจากซีรีส์อย่าง The White Lotus เนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าถามว่าทำไมไอ้ตัว Tigo เนี่ยมันถึงน่าสนใจมันสำคัญเนี่ยแน่นอนครับผมเพราะว่าอยู่ในจักรวาลของ Extraction เนาะซึ่งบอกเลยว่าเป็นหนังระดับโลกหรือว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นหนังที่มีดารานำระดับโลกเล่นด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับทีมโปรดิวเซอร์นี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะเป็น weight เดียวกับ Marvel เลยนะครับหรือว่าเป็นทีม produce ของ Marvel นี่แหละแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของ Extraction เนี่ยมันไม่ใช่บททดลองนะครับคือ The White Lotus เนี่ยบทของน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นเนาะก็เรียกได้ว่าเขาดึงน้องมาเป็น star ในตัวซีรีส์แล้วกันนะครับนะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการมีลิซ่าเนี่ยมันทำให้หนังเนี่ยมันขายได้ขายดีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของบทเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มข้นขนาดครับผมแต่ว่าในส่วนของ Extraction Tigo เนี่ยไม่ใช่บททดลองแล้วครับผมไม่ใช่บทที่วางเพื่อให้น้องเข้ามาเป็น star แล้วก็ดึงคนเข้ามาหาแต่ว่า ตัวบทเนี่ยมันจะจริงจังมากขึ้นครับ ถามว่าทำไมแอดถึงมั่นใจแบบนั้นใช่ไหม ก็แน่นอนเราพอจะทราบกันแล้วว่าลิซ่าเนี่ยเป็นทั้งปมของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นทั้งต้นเรื่องนู่นนี่นั่น คือมันมี เขาเรียกว่ามันมีความเข้มข้นในบทบาทแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นบทนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยครับผม จากถ้าเทียบกับตอน The White Lotus เนอะ นี่คือเข้มข้นและ และโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องบอกว่าแคบๆเนาะ อย่าง The White Lotus เนี่ยเอาจริงๆนะครับ เขาก็ไม่ได้ต้องการจะขยายฐานอะไรทั่วโลกขนาดนั้นหรอก แต่บังเอิญลิซ่าเนี่ยดันเป็นคนระดับโลกจริงๆ แล้วดังมากจริงๆเนาะ ก็แน่นอนแหละมันก็เลยกระจายไปทั่วโลกได้นะครับ แต่ว่าโปรเจกต์ของ Extraction เนี่ยเขาเป็นหนังที่ขายบนตลาดโลกครับทุกคน คือเขาเน้นหว่านคนทั่วโลกอยู่แล้ว ไม่ได้เจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือว่าทวีปใดทวีปหนึ่งเนาะ เป็นหนังที่สร้างขึ้นมาด้วยความที่แบบเป็นหนังแอคชั่นที่คนทั่วโลกดูได้ เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้น มันกว้างขึ้นนะฮะ บวกกับชื่อเสียงของลิซ่าเนี่ยแอดบอกเลยว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยทีเดียวนะฮะนะ โอ้โห แค่เล่ามาแค่นี้ก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าถ้าหนังออกมาเนี่ยมันจะระเบิดขนาดไหน มันจะปังขนาดไหนนะครับนะ ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าการเล่นของน้องเนี่ยมันจะพลิกบทบาทเนาะ จากบทนิ่งๆกลายไปเป็นบทหนักๆนะครับ คือถ้าถามถึง The White Lotus เนี่ยบทก็จะเป็นทางอารมณ์แบบดราม่าจิตวิทยาบทนิ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้แบบว่า ขยับ movement อะไรมากมาย แต่ว่าใน Extraction Tiger เนี่ยแน่นอนบทต้องมีทั้งความแอคชั่นความกดดันนะฮะ แล้วก็การใช้ร่างกาย movement เนี่ยจะต่างจาก The White Lotus ไปเลยนะ คือ White Lotus เนี่ยน้องอาจจะนิ่งๆนะครับ ไม่ได้แบบอะไรมากมาย แต่ว่าใน Extraction เนี่ยได้เห็นน้องกระโดดตีลังกากลิ้งไปกลิ้งมาแน่นอนนะครับนะ บอกเลย บอกเลยว่าเดือดนะฮะ อารมณ์แบบว่า เอ็ม วี ของ อ่า คุณอดัมจำได้ไหม <chuckles> Priceless อะไรแบบนั้น หรืออาจจะรุนแรงกว่านั้นอยู่แล้วนะฮะนะ ก็ต้องบอกว่ามันต้องมีหลายๆอย่างเป็นส่วนประกอบเนาะ ซึ่งลิซ่าก็ต้องทั้งอึดทั้งอะไรงานนี้แอดบอกเลยว่าน้องเหนื่อยแน่ๆนะ เพราะงั้นบอกเลยว่ามันคือการพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ว่าน้องเนี่ยไม่ได้แบบธรรมดานะเฟ้ย ร่างกายฉันก็ไม่ธรรมดานะเฟ้ย บทบาทฉันการขยับร่างกายของฉันนี่ก็ไม่ธรรมดานะเฟ้ย นี่เป็นการพิสูจน์ให้โลกรู้นะฮะว่าน้องเนี่ยคือนักแสดงตัวจริงอะไรแบบนี้ แต่ว่าแอดคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ พูดตรงๆนะแอดว่าน้องทำได้สบายอยู่แล้วแหละ แต่ว่าน้องก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแหละในการฝึกซ้อมต่างๆนานาเนาะ เพราะว่าลิซ่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่า perfect มากๆในการทำแต่ละเรื่องออกมา เพราะงั้นแอดเชื่อว่าน้องก็น่าจะมีการแบบฝึกฝงฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมแน่นอน อาจจะมีการไปเรียนคลาสต่อสู้เพิ่มด้วยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่แอดคิดว่าน้องเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้แอดบอกเลยว่า เออทั้งหมดที่แอดพูดมาเนี่ยการก้าวข้ามจาก The White Lotus มาสู่ Extraction เนี่ยแอดบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะได้เห็นลิซ่าในบทบาทที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบทบาทใหม่ๆสดๆแล้วก็การขยายวงกว้างที่ไม่ได้จำกัดแค่ทวีปใดทวีปหนึ่งเนาะซึ่งหนังไปทั่วโลกนะฮะนะทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างแอดว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้หรือว่าการกระโดดข้ามมาครั้งนี้เนี่ยน้องไม่ใช่แค่การทดลองอีกต่อไปแล้วน้องคือของจริงเลยกำลังจะแบบผันตัวเองไปสู่นักแสดงฮอลลีวูดที่แบบกล้าลงทุนกล้าเดิมพันอะไรแบบนี้ใจถึงอะไรแบบนี้เนี่ยแอดก็ใช้คำพูดไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าก็รอติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะฮะซึ่งแอดบอกเลยว่าโอ้โฮเดือดแน่นอนนะครับทุกคนอะมาให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกับแอดใหม่คลิปหน้าตอนนี้ไปก่อนสวัสดีครับทุกคน